คลิปนี้ก็จะมาใช้ปั๊มโซล่านะครับ ในการปั๊มน้ำขึ้นมา รดผักผลไม้นะครับ ที่ไร่นะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็ ไม่มีน้ำนะครับเราก็ต้อง เอา โซล่ามาใช้นะครับ detail ก็คือใช้ปั๊ม DC นะครับ 12 โวลต์นะ แล้วก็แผงโซล่านะครับ 2 แผงนะฮะแล้วก็ charger นะครับ ตอนนี้แดดไม่แรงมากนะ แดด ตอนเช้าๆนะครับไม่แรงมาก กำลังวัตต์ก็ประมาณ เต็มที่ 80 วัตต์นะครับ ไม่แรงมาก แดดไม่แรงมากนะครับ นะต่อไปก็จะไม่แห้งแล้งแล้วนะครับนี่ ไหลดีเลย นี่ขนาดตอนเช้านะ ถ้าตอนบ่ายนี่โอ้โห แรงนะ นี่ก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ ยังไม่เสร็จนะ เพิ่งเริ่ม ก็จะวางท่อปลูกผักผลไม้ปลูกต้นไม้อะไรว่าไป ช่วงเช้าๆนะครับ นี่ก็บรรยากาศที่ไร่นะครับ ตอน หน้าแล้งนะครับ นี่หน้าแล้งนะ เมื่อก่อนนี่คือมันไม่มีอะไรเลยนะเมื่อก่อนนี่ เราไม่ได้ ทำอะไรเลยมันก็จะ แห้งแล้งนะครับแต่ตอนนี้พอเราเริ่มมีสระมีบ่อน้ำ เริ่มทำนู่นนี่นั่นเข้ามามันก็ เริ่มมีสีสันนะครับเล็กๆน้อยๆเข้ามา เห็นไหมปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรมันก็ เริ่มมีสีสันเข้ามาแล้ว เริ่มต้นเล็กๆนะครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเติบโต ไปเองนะครับ นะทำอะไรไม่ต้องทำใหญ่มากครับเริ่มจากเล็กๆน้อยๆไป ค่อยๆทำไปนะครับ ปั๊ม DC 12 โวลต์นะ โซล่า250 วัตต์บวกกับ180 วัตต์นะครับ2แผงนะ ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ70 กว่า นะ แม็กซิมัมอยู่ที่ 90 กว่านะครับแดด ไม่ได้แรงมากเลยช่วงนี้เห็นปะ นี่แดดช่วงเช้าๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค นี่ พอทำเสร็จใส่สปริงเกอร์เข้าไป ก็เดี๋ยวปรับปรุงพื้นที่ปลูกนั่นปลูกนี่ว่าไปนะครับ ปลูกผักปลูกอะไรว่าไป ถือว่าใช้ได้ทีเดียวเลย เชียว <laughs> นะ ค่อยๆทำไปนะครับ จากความแห้งแล้ง เปลี่ยนความแห้งแล้งให้มันมีความชุ่มชื้น อ่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ที่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์นะครับ อีสานบ้านนานะครับ นี่บรรยากาศดีนะ <laughs> แต่ตอนบ่ายนี่โอ้โหร้อนโคตรเดือดเลยนะครับ นี่บรรยากาศความแห้งแล้งนะครับ <laughs> แต่ต่อไปจะไม่แห้งแล้งแล้วนะเนี่ย เริ่มมีนั่นมีนี่ทำนั่นทำนี่ไปเรื่อย มันก็จะไม่แห้งแล้งแล้วนะครับ สวัสดีครับ